อยู่ในเขตไอ้นี่นะจุฬา
หิวมากก็รู้ค่ะ
คือเสื้อข้างในใส่เปิดนมแหวกเลย แต่น้ำหนักไม่ลงรู้ไหมก็มาจบที่เสื้อตัวเนี้ยเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี่โคตรโลกเหนือมังลูกแต่งตัวโหดักเด็กกันค่ะเหนืออาจจะมาละ
กูอยากเดินให้รถชนอ่ะ
ไม่แล้วมึงเข้ามาในเขตแบบเนี้ย
นี่ไง โอ้โหโจ้แม่งเกิดมาโคตรขี้โวยวายค่ะ
โวยวายไว้ก่อน
มันไม่โวยวายคนอื่นเลยโวยวายกู กูอะโวยวายทุกคนอะแต่กับเพื่อนกูก็จะพยายามนิ่ง เพราะแม่งโวยวายแล้ว
ด่าอะไรปาดหน้าผากไปชน
ไปทางไหนต่อ
แล้วก็เดินไปเลย ยาวๆตรงเหงื่อกูมาแล้วเนี่ย วอล์กเดินไปไหนไม่รู้ แถวจุฬา
ไปไหนไม่แค่พูด
แค่หมูแค่หมีแค่
มาดูหน่อยตอนกูอยู่คนเดียวกูไม่เคยหลงเลย จนกระทั่งมากับพวกมึงใครสักคน กูหลงทุกรอบทำไมวะ
ไม่ไม่มึงมึงควรโทษดวงตัวเองที่แบบมันไม่ทำงานตอนอยู่กับพวกกู
อ๋อเหรอ กูผิดเหรอ
ใช่มึงผิด
น่าจะใช่ น่าจะใช่ มึงดูหน้ากูดิ มึงดูหน้ากับคอ
มึงไม่ต่างกันนะเพื่อน
โอ้
ชื่อของเราอันไหน
ใช่อ่ะ สภาพกูเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ตอนแรกมาเลิศ
อันนี้มา
เลิศเลยล่ะ
มาทำไม
เหมือนขี้ โทรบอกแม่ค่ะ โทรบอกแม่ คนที่จะภูมิใจกับเราในทุกสถานการณ์
แล้วก็มีพี่ผู้ชายไม่ผ่านคนหนึ่งก็ให้เขายืมผ้าโอเคไม่ดีได้ลูกจ้าโอ้โหน้ำน้ำเปล่าจากบ้านโคตรฟิน
หนูผ่านแล้ว หนูเก่งไหม
นะ
หนูผ่านแล้วเนี่ย ชั่งน้ำหนักผ่านแล้วค่ะ
เกือบไม่ผ่าน
เดี๋ยวไม่ผ่านใช่ไหม
เกือบไม่รอด
ใช่
เหรอ แต่กลับมาได้
หวุดหวิด
โอเคใช่ไหม
สุดๆเลย
สุดๆเลยใช่ไหม
ใช่ถึงไปแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
หกโมงเก้าจ้า ได้เวลาหรือยังที่เราจะไป
เออ นี่แหละนี่
หาของกิน ดูกันเองแม่ไม่ลงที่ไหนหรอกไม่ต้องห่วง
พอกูว่างตัดละมึง ดูกันยันปีหน้า
มีนะ
อะไรนะฟุกกะล่อนยังสู้ไม่ได้อะ vlog week อะ กูถ่าย
เรามัน
vlog week อะ
แต่กำลังเรากำลังจะลง
เราเหมือนมาบาเกอะ
เอ้ย
ชอบมาก
สุดๆอะ
ถ้าอย่างนั้นอะ
โหสีใช่เลย
อืม
เมื่อไหร่จะได้ไปที
เออนี่แหละความฝันของกู
อยากไป ความฝันสักครั้งหนึ่ง
ความฝันความฝันของคนอื่น เรียนจบ
อะไรไม่รู้แต่ความฝันของกู
ได้ปริญญาเกียรตินิยมของกูคือ
ได้ไปบาเก
บาเก
มันอยากกินมี่เสียมี่เฉวยแต่ว่าได้
อยากกินไอเนี่ยมะม่วงซันเดย์อ่ะ กับบราวนี่ แล้วก็น้ำชาอะไรแบบนั้นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะกินน้ำลายกระเด็นคือแค่พูดอ่ะ ก็น้ำลายหกแล้ว อยากกินมากหนึ่งแล้วน่ากินเลยหรอ
น่ากินมาก
หรอเหมือนอะไรเลยขี้กุ้งอ่ะป้าป้า
ให้หน้าอธิบายคำตอบของคำถาม
กลับบ้านช้าเพราะปอนอ่ะถือกลับบ้านกลับบ้านช้าเพราะปอน
ไม่ ไม่ใช่ก็เห็นแบบคนยืนอยู่กูก็ไม่กล้าขึ้นไงกลัวแบบคนเต็ม
เต็มแม่แกรักฉันไหมตอบแกรักฉันไหมกำลังจะกลับเพิ่งขึ้นบีเลย
อุบาท
โอเคแม่รักหนูใช่ไหมอย่าลืมของเล่นนะมีคนแข่งตั้งเยอะแยะสามคนรวมหนูกว่าจะได้เหรียญทองมันยากนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรีดไถที่บ้านฉันรักแกอืมฉันรักแกเราคือคนไทยคนสุดท้าย
แค่ไหนเรียกจริงจัง
แก่มากเพลงโหถ้าถามเด็กแถวเนี้ยเดี๋ยวนี้
เพลงอะไรอ่ะ
Intermediate หญิงนะครับ ยินดีกับ รองอันดับหนึ่งนะครับ นางสาว Hathairat จาก SRIPATUM UNIVERSITY ครับ
เก่งมาก
และชนะเลิศยินดีกับนางสาวนีรนุชครับจากบางกอก
ลงไปแข่งยัง ไปแข่งไปยังนี่ครั้งแรก
เขาบาย ทุกคนเราอยู่ร้าน เค เอฟ ซี กินไปอ่ะไม่ถึงชิ้นอ่ะคิดดู คิดดู โอ้โหยิ่งยิ่งในกล้องอ่ะคิดดูดิคิดดูดิ เท่านี้อ่ะเราก็เลยว่าจะบริจาคไก่
ให้เพื่อน
ใช่ใช่
เอาไปสามชิ้นเลย
ดู อ่ะอ่ะอ่ะดู บอลยังไม่ทันกิน แค่เข้าร้านแค่กินน้ำของ เค เอฟ ซี